ออกมาเก็บผักแป้นนำกันอีก วะฉ๊ะสิไปเก็บไปกินจักหน่อยแม่จ้ะ เด็ดเอาโลด เด็ดไปโลดจ้ะ ผักแป้นงามบ่พี่น้อง งามบ่ งามคักเด้ ยายปลูกไว้ สองกระถางนี่ก็กินบ่หมดพี่น้องเอ้ย สองกระถางก็กินบ่หมดจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อัสสลามุอะลัยกุมจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วะฉ๊ะก็มาชวนอยู่ <laughs> ชวนกินอีกละจ้า ชวนกินเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วะฉ๊ะก็ได้ตำแจ่วบักเขือเทศจ้า แล้วก็ปลาขี้โก อันนี้ปลาค่อแดดเดียว อันนี้ก็ไก่ย่างจ้ะ เนาะจ้ะเด้อ มาเด้อจ้า มาโซ้ยกับวะฉ๊ะเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้วะฉ๊ะก็สายเดี่ยวอีกแล้วจ้ะ กับข้าวฮ้อนๆ มาเด้อจ้า มาโซ้ยนำกันเด้อจ้าเด้อ เมนูเด็ดๆ เด้มื้อนี้ โอ้ ต้มผักอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ มีกะหล่ำ ยอดดอกแคเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผักกาด แล้วก็ดอกแคจ้ะ มาเด้อจ้า มาโซ้ยนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องได้หยังโซ้ยเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อจ้า ที่มาเข้ามารับชมคลิปของวะฉ๊ะเนาะจ้ะ ช่องน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ช่องน้อย ช่องน้อย มาเด้อจ้ะ มาโซ้ยนำกัน คำแรกก็สุดติ่งเลยจ้ะ ดอกแคกับผักกาด เป็นจั่งใดจ้ะ ฮ้อนอ้าวบ่ ว่าซะบ่ได้เปิดพัดลมมันก็เลยฮ้อนแหน่จักหน่อยพี่น้อง เสียงดัง ป๋าเอื้อยส่งมาให้จ้ะ ป๋าเอื้อยส่งมาให้ตาอันบ้านบ่อเนาะจ้ะเนาะ บ้านบ่อ จังหวัดกาฬสินธุ์ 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 ส่งมาจากกาฬสินธุ์จ้ะ แซ่บอยู่เอื้อยเอ้ย แซ่บอยู่จ้ะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ กินอ้วนนำกัน <coughs> ปลาข่อ <coughs> เห็นบ่จ้ะ แจ่วอัน มันก็สิออกส้มๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ กินผักสีเขียวหลายๆ เด้อพี่น้อง อสม.ให้กินผักสีเขียวจ้ะ ดอกแคก็หลายคักค่ะพี่น้อง ปลาข่อแดดเดียวจ้ะ อันนี้ว่าซะมักเอิก ส่วนเอิกมัน แซ่บอยู่เอื้อย มาเด้อ มาแซ่บนำกันทุกผู้ทุกคนแหละจ้ะ แจ่วบักเขือเล่นสุดยอด ซิมปลาขี้โกเบิ่งก่อน แซ่บอยู่จ้ะบ่เค็ม ยามใดก็ปะผ้าคลุมหลุดลงพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮาจั่งบ่เค็มแหมจ้ะ ปลาขี้โก อันนี้ก็ไก่ย่างจ้ะ ไก่อัน ปีกไก่เนาะจ้ะ ฟ้าวกินข้าว มื้อนี้ว่าซะสิเข้าหาดใหญ่จ้ะ ซื้อของจักหน่อย ไปไสมาไสก็ใส่แมสเด้อพี่น้องเด้อ โรคภัยไข้เจ็บหลายคักเลยเนาะ คันแม่นบ้านเฮาก็ว่าเอิ้นโรคห่าเนาะจ้ะเนาะ แต่สมัยก่อนน่ะ สมัยว่าซะเป็นเด็กน้อย เขาเจ้าเอิ้นโรคห่าเนาะจ้ะ โรคอัน แบบนี้ล่ะจ้ะ คันลงปอดแล้วคือตายนะ แต่กี้เนาะจ้ะเนาะ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อว่าซะคิดอยู่ผู้เดียวว่าซะว่า โอ้ มันสิตายคือโรคห่าแต่สมัยก่อนบ่ ซั้นดอก ล้มลง ตายหมดเลย บุคลากรทางแพทย์ การแพทย์ก็ประเทศไทยเฮานับว่าเก่งเด้พี่น้อง โอ้ย ผ้าคลุมก็หลุดลงบ่เซาพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ปลาข่อกินดีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นแผล เป็นแผลคลอดลูกใหม่เนาะ แซ่บคัก ต้วยใส่คำข้าวจ้ะ เด้อจ้า มาโซ้ยนำกัน สิฟ้าวไปหาดใหญ่จ้ะ ฟ้าวกินสิฟ้าวไปหาดใหญ่ แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บแจ่วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไว้ซั้นเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อัสสลามุอะลัยกุมจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย